สวัสดีครับผมสุชาติ ฉลูทองตำแหน่งหัวหน้าหน่วยเพิ่มผลผลิตโรงงานน้ำตาลไทยอุดรธานีนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเตรียมดิน วิธีการปลูกอ้อยข้อตา แล้วก็วิธีการดูแลรักษาอ้อยข้อตานะครับสำหรับชาวไร่ที่ได้รับพันธุ์อ้อยข้อตาจากทางโรงงานน้ำตาลไปนะครับ การปลูกอ้อยข้อตาก็มีหลายวิธีนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำหนึ่งวิธี เป็นวิธีที่ผมคิดว่าเราสามารถทำตามได้นะครับ <coughs> ขั้นตอนแรกเลยก็คือ การเตรียมดินนะครับ การเตรียมดินควรเริ่มด้วยการไถดะนะครับ การไถดะก็เพื่อที่จะช่วยกำจัดวัชพืชภายในแปลงของเรานะครับ การไถดะอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือผาน 3 หรือผาน 4 นะครับ ควรไถให้ลึกประมาณ 30 เซนติเมตรนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ อาจจะไถ 1 หรือ 2 ครั้งก็ได้นะครับ ตามความเหมาะสม หลังจากนั้นเมื่อเราตากดินไว้ 5-6 วันนะครับ ก็ควรที่จะทำการไถพรวนนะครับ การไถพรวนก็เพื่อที่จะช่วย ย่อยสลายดินนะครับ ให้มีก้อนเล็กลงนะครับ เพื่อที่จะเหมาะสมแก่การปลูกอ้อยของเรานะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการไถพรวนก็มีผาน 5 ผาน 7 ผาน 8 หรืออาจจะใช้โรตารี่ก็ได้นะครับ ตามความเหมาะสม การไถพรวนควรไถ 1 หรือ 2 ครั้งนะครับ ไถให้ดินมีขนาดเล็กกว่าลูกปิงปองก็ถือว่าใช้ได้ครับผม หลังจากที่เราไถพรวนเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อมาคือขั้นตอนการชักร่อง ขั้นตอนการชักร่องชาวไร่จะใช้อะไรก็ได้นะครับ ในการชักร่องที่สามารถชักร่องให้มีความลึก 20 เซนติเมตรนะครับ เป็นอย่างน้อย การชักร่องนะครับ แต่ละร่องควรห่างกัน1เมตร50ถึง1เมตร70นะครับ หลังจากที่เราชักร่องอ้อยเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการปล่อยน้ำลงไปในร่องอ้อยนะครับ จนดินอิ่มน้ำนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เรานำปุ๋ยนะครับโรยลงไปในร่องอ้อยอัตรา 50 กิโลกรัมต่อไร่ สูตรปุ๋ยที่แนะนำให้โรยนะครับก็คือ ให้เน้นตัวหน้าแล้วก็ตัวกลางนะครับ เช่นสูตร 16 16 8 หรือ 24 8 7 ก็ได้นะครับ หลังจากที่เราโรยปุ๋ยเสร็จแล้วก็ให้เรานำกล้าอ้อยนะครับ จากทางโรงงานที่รับไปนะครับนำมาปักลงไปในร่องอ้อยที่เราเตรียมไว้นะครับ ให้ลึกประมาณ 10 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็แต่ละต้นอ้อยนะครับ ให้ห่างกันประมาณ 50 เซนติเมตรนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการกบนะครับ การกบอาจจะใช้แรงงานคนในการใช้จอบกบก็ได้ หรือว่าอาจจะใช้รถไถนะครับ ช่วยในการกบก็ได้นะครับ หลังจากที่เรากบเสร็จแล้วนะครับ สำหรับชาวไร่ท่านใดที่ว่าต้องการจะฉีดยาคุมนะครับ ก็ให้รอฝนนะครับ ตกลงมาในแปลงเราก่อน เพราะว่าปัจจุบันนี้ยาคุมที่ว่าใช้ในไร่อ้อยส่วนใหญ่จะเป็นยาคุมต้องการความชื้นนะครับ ยาคุมที่ทางโรงงานแนะนำก็จะมี 2 ตัวนะครับ ตัวแรกก็คืออาทาซีนนะครับ ตัวที่ 2 ก็คืออินดาซิแฟมที่มีชื่อการค้าว่าบิคาโนนะครับ2ตัวยานี้จะใช้ฉีดทับอ้อยได้นะครับ อาจจะเกิดผลกระทบต่ออ้อยเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าไม่เกิดความเสียหายนะครับ ยาคุม 2 ตัวนี้จะอยู่ได้ประมาณ 3 เดือนถึง 5 เดือนนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเข้าถึงช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหา ก็ควรมีการใส่ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งนะครับ การใส่ปุ๋ยครั้งนี้นะครับ ควรจะใส่ปุ๋ยสูตรข้างหน้า แล้วก็สูตรข้างหลังเยอะนะครับ อย่างเช่นสูตร 21 78 นะครับ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วนะครับ ควรจะกำจัดวัชพืชทันทีนะครับ โดยการใช้แรงงานคนก็ได้ ถ้าว่าหากวัชพืชในแปลงเราน้อย แต่ถ้าวัชพืชในแปลงเราเยอะ อาจจะใช้สารเคมีในการฉีดพ่นก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรื่องการตรวจแปลงนะครับ อาจจะตรวจแปลงทุกๆเดือนนะครับ ถ้าว่าเราพบเจอเรื่องของโรคและแมลงในแปลงนะครับ ก็ควรจะขุดออกมาทำลายนะครับ เพราะว่าอ้อยแปลงนี้จะเป็นอ้อยแปลงพันธุ์ของเราในปีหน้านะครับ ควรรักษาให้ดีนะครับ เพื่อที่จะไม่เป็นแหล่งระบาดของโรคนะครับ แล้วก็เวลาเรานำอ้อยไปปลูกก็จะไม่มีโรคในแปลงใหม่ของเรานะครับสำหรับขั้นตอนการเตรียมแปลง การปลูกอ้อยข้อตา และก็การดูแลรักษาอ้อยข้อตาก็มีเพียงเท่านี้ ผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อชาวไร่นะครับที่ได้รับฟังนะครับ อาจจะนำไปทำตาม หรือว่าอาจจะเอาไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติในแปลงของท่านได้นะครับผม สำหรับผมก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ